สวัสดีครับ ผมมันพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ก็วันนี้เป็นคลิปแยกออกมาครับสำหรับคนที่ต้องการจะดูนะครับว่าอาหาร อ่า inflight menu นะครับอาหารที่แจกบน อ่าสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์นะครับเป็นอย่างไรครับ ผมก็บิน flight เค แอล อ่าบิน flight จากกรุงเทพนะครับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไป เค แอล ครับ
ก็ได้ nasi lemak มานะ นาซิเลมะครับ มาเลเซียแอร์ไลน์นะครับนี่ก็เป็น กล่องอย่างนี้นะฮะมี เรามาดูอาหารครับเป็น nasi lemak อาหารเช้า ติดอันดับยอดนิยมของมาเลนะฮะแล้วก็นี่มี เค้กนะฮะ ช้อนนะครับ นี่เป็นชาช้อนนะฮะ โอ้วิวข้างนอกกำลังสวยแล้วครับ นี่ครับ nasi lemak nasi lemak กุ้งนะฮะ ต้องเอา ถั่วทอดกับปลาทอดลงไปใส่นะครับ อืม อร่อยครับ นี่เป็นข้าวมันนะ ข้าวแบบข้าวมันมะพร้าวแล้วปลานี่กรอบเลยฮะ ชิมกุ้งนะแกงกุ้ง ได้ได้ครับ แต่เครื่องแกงจะ แปลกลิ้นหน่อย ผมชอบตรงข้าวมันมากกว่า ทานกินกับถั่วลิสงกับปลาเนี่ยอร่อยมาก ก็เผลอแป๊บเดียวเนี่ยผมทานไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ไข่ อืม ไข่ก็จะได้ครับ แต่เครื่องแกงยังแปลกลิ้นนะแต่ว่าข้าวมันกับถั่วเนี่ยอร่อยมากครับ วันนี้มาดูกาแฟ ก็ได้ครีมเทียม ได้น้ำตาลมานะครับ นี่ก็กาแฟเก้ากระดาษ กาแฟร้อนนะ จิบ บรรยากาศกาแฟ มองฟ้าข้างล่างครับเมฆ ทะเลหมอก <laughs> ทะเลเมฆครับ ปีกเครื่องบินอ่า ก็เป็นประสบการณ์การเดินทางนะครับ ชิมกาแฟหน่อย ก็รสชาติปานกลางครับ ก็ผมบอกก่อนนะครับว่าเวลาผมถ่ายทำอะไรเนี่ย ก็คงไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตานะ เราได้เห็นของเห็นอะไรเงี้ยดีกว่าเห็นวิวสวยๆอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องมาดูหน้าผมนะเพราะว่า ดูไปก็เท่านั้นนะ เพราะไม่ได้ใช่รายการทีวีนะครับเราเป็นคลิปเราก็อัดไปเรื่อยของเรา นะ ดูหน้าผมเพราะนั้นไม่ว่า มันไม่ใช่เซลฟี่นะครับ นะ ก็ดูข้าวของดูอะไรอย่างอื่นดีกว่าครับผม เค้กที่ให้มาเป็นเค้กกล้วยหอมครับ นะ รสชาติถามว่าเป็นยังไงก็รสกล้วยก็เค้กกล้วยหอมครับผม เดี๋ยวผมจิบกาแฟก่อนครับ ก็ ขอน้ำส้มเข้ามานะครับ ทานล้างปากหน่อยนะฮะ ก็อร่อยดีครับเป็นน้ำส้มแท้นะ มาในกล่อง เราก็จะเทให้ ก็ชมวิวไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้อ่า กล่องอาหารผมหายไปแล้วเพราะว่าพนักงานเขาเก็บไปแล้ว